ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น และถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ขอให้กด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random ไพ่ทาโร่กันนะครับ เป็นการเสี่ยงทายกันนะ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้นะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่ไพ่สองสำรับนี้จะใช้งานร่วมกันใช้ทำนายร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับทำใจสบายๆระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ หรือจะระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือก็ได้เช่นกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นผู้เสี่ยงทายเปิดไพ่แทนคุณนะครับ ผมจะเปิดไพ่และทำนายไปตามตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เรื่องการเงินโชคลาภโดดเด่นขึ้นมาใบแรกเลยนะครับ อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆคุณมีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆบุตรบริวารให้โชค หรือถ้าไม่ได้โชคในแบบเงินทองทรัพย์สิน มีโอกาสได้มิตรที่ถูกใจได้บุตรบริวารดีประมาณนี้ได้บริวารดีเข้ามานะ ประมาณนี้ ไปกันต่อนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับอืมข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ โอ้ สามไม้เท้า Three of Wands คิดหวังสิ่งใดคาดหวังการใดอยู่มีโอกาสสำเร็จสูงมากนะครับ หากคุณรอคอยสิ่งใดอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรอคอยข่าวดีจากทางไกลมีโอกาสได้ การต่างประเทศโดดเด่นการเดินทางโดดเด่นการสื่อสารติดต่อออนไลน์โดดเด่นรอคอยสิ่งใดมีโอกาสสมหวังสูงมากและโดดเด่นเรื่องการงานเป็นพิเศษเลยนะครับอืม ข่าวดีราวปาฏิหาริย์ของคุณ นึกสิ่งที่ต้องการไว้ในใจนะครับ อธิษฐานจิตนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะครับ คุณมีโอกาสได้สูงมากสามไม้เท้าไม่ธรรมดาอืม โอ้โห เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands รู้ละที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างโดยลำพัง จะหาใครมาจริงใจมาช่วยเหลือยากเต็มที แต่คุณไม่ต้องกังวลไปดวงแบบนี้เป็นดวงของคนที่มีจิตใจเข้มแข็งกล้าแกร่งและมีความสามารถเราทำนายตามหน้าไพ่ตรงๆ คุณเป็นคนมีความสามารถมีศักยภาพ แต่บางทีอาจจะอยู่ผิดที่ผิดเวลาทำดีผิดคนอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจากความตั้งอกตั้งใจของคุณเอง อุปสรรคใดๆไม่สามารถทำอันตรายคุณได้เพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยสักหน่อยช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าต่อไปจะเป็นยังไง ข่าวดีราวปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อืม ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ อ่ามาละ ชัดๆเจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวอย่างตัวแทนของข่าวดีทางเลือกดีๆทางเลือกใหม่หนทางไปใหม่ๆถ้าคุณเคยรู้สึกว่าติดกับดักชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนดีไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาเพียบเลย ตามสไตล์ของไพ่เจ็ดถ้วยเขาบอกไว้ชัดเจนตามตำราสากลนะใบนี้ออกมาทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากทางเลือกที่หลากหลายสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาเลือกให้ดีเลือกให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับตัวเองเป็นใช้ได้นะครับ ยินดีล่วงหน้านะ มันจะมีข่าวดีเข้ามาหลายๆเรื่องเลยแหละ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีเราจะมีคำแนะนำให้คุณไม่ต้องกลัวนะ การดูดวงอย่างสร้างสรรค์ดูเป็นแนวทางเอาไว้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงอ่าเห็นผลจริง นี่สองไม้เท้า Two of Wands เป็นไงล่ะพูดไม่ทันขาดคำว่าสามารถนำคำทำนายนี้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงตอนแรกเราได้สามไม้เท้าออกมาและมีสองไม้เท้าตามออกมาใบนี้ไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆการที่สองไม้เท้าสามไม้เท้าออกมาคู่กันเป็นสัญญาณดีว่าเร็วๆนี้สิ่งที่คุณรอคอยจะสมปรารถนานะส่วนจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านและความตั้งใจจริงถ้าคุณทำความดีทำสิ่งดีๆทำสิ่งถูกต้องมาโดยตลอดคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีเช่นกันนะครับทำดีได้ดีนั่นแหละเออแล้วก็ ใบต่อไปจะเป็นอะไรมาลุ้นกันนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ โอ้สี่ดาบ Four of Swords บางท่านที่ทำงานหนักเกินไปกำลังต่อสู้ปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่ขอให้แบ่งเวลาพักผ่อนบ้างทบทวนตัวเองบ้างหลายท่านมีความสามารถแต่อาจจะทุ่มเทผิดที่ผิดเวลาดังกล่าวนะครับลองทบทวนตัวเองให้ดีว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าหรือสามารถมีอะไรที่สามารถขยับขยายได้อีกแบบนี้แม้แต่พักผ่อนอยู่กับตัวเองเงียบๆทบทวนจิตใจทำใจสบายๆปล่อยโล่งๆว่างๆบ้างนะครับบางท่านอาจจะพักผ่อนน้อยเออวันหนึ่งทำงานยี่สิบชั่วโมงนอนสี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้อาจจะน้อยเกินไปทำให้เกิดความเครียดสะสมเสียสุขภาพได้แบบนี้พักผ่อนให้มากขึ้นเป็นทางออกที่ดีและมีเวลาทบทวนตัวเองจะดียิ่งขึ้นคุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบใบนี้เขามาเตือนว่าคุณอาจจะคล่ำเคร่งมากเกินไปอยากให้เพิ่มเวลาพักผ่อนถ้าเป็นไปได้นะ อย่างไรก็แล้วแต่สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ เฮ้เด็กถือดาบ Page of Swords Page of Swords คุณมาถูกทางนะไม่ว่าคุณจะลังเลว่าคุณมาถูกทางหรือไม่ขอให้มั่นใจว่าตอนนี้คุณมาถูกทางต่อให้มีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ความตั้งอกตั้งใจของคุณจะนำพาไปสู่ความสำเร็จและโชคดีอ่ารับไว้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีปานกลาง ยังไม่มีไพ่เสียออกมาเลยนะครับเป็นพลังงานดีปานกลางอยู่ ขอให้ดูไปจนจบคลิปอย่ากดข้ามนะครับขออนุญาตแนะนำเลยอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้นะ นี่ The Tower คุณไม่ต้องกลัว ใบนี้ใบเดียวนะครับ อาจจะดูน่าหวั่นใจแต่ Tower ผมมองว่าเขาจะมาบอกว่าสิ่งดีๆ หรือว่าเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงใดๆ จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ถ้าคุณมีจิตใจวิตกกังวลเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดสิ่งไม่พึงประสงค์ขึ้น แต่ถ้าคุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งสิ่งดีๆมาแน่นอน และมีข้อยกเว้นอีกอย่างหนึ่งใบนี้ Tower นะ ถ้าคุณกำลังทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างการ renovate บ้านทุบตึกอะไรแบบนี้เกี่ยวกับอิฐหินปูนทรายงานก่อสร้างโดดเด่นใบนี้ถือว่าโชคดีเป็นข้อยกเว้นของ Tower นะครับรับไว้นะ คุณไม่ต้องกลัว Tower หรอกเขามาบอกแค่ว่าเป็นการปุบปับฉับพลัน ถ้าเดี๋ยวใบแวดล้อมดีก็แปลว่าเรื่องดีๆจะมาแบบปุบปับฉับพลันทันใจได้เช่นกันนะครับขอให้มั่นใจว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่าไปดูแค่ใบเดียว ดูไพ่แบบนี้เราต้องดูหลายๆใบเป็นอองค์ประกอบร่วมกันนะครับให้ไพ่ช่วยขยายซึ่งกันและกัน นี่ไงจะกลัว Tower ไปทำไม อัศวินเหรียญมาแล้วเอ้ยโชคลาภโชคดีแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันทันใจคาดไม่ถึงบางท่านชอบเสี่ยงโชคอาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาตอนแรกใบแรกเรามีเด็กถือเหรียญแล้วตามมาด้วยอัศวินเหรียญนี่เป็นความหมายที่บ่งบอกชัดเจนว่าโชคลาภของคุณผลตอบแทนของคุณผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจะค่อยๆเติบโตขึ้นโดยลำดับจากเด็กกลายมาเป็นอัศวินแล้วนะครับตีความกันตรงๆตามตำราสากลถ้าเคยได้โชคลาภเล็กน้อยรายได้เล็กๆน้อยๆผลตอบแทนไม่มากนักจากนี้ไปผลตอบแทนที่คุณจะได้ผลประโยชน์ที่คุณจะได้จะค่อยๆเติบโตขึ้นโดยลำดับประมาณนี้หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าคนรู้จักคนสนิทคนใกล้ชิดนำโชคมาให้เพื่อนร่วมงานให้โชคได้ด้วยนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งบุตรบริวารนะครับโชคของคุณจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอออัศวินเหรียญมาแล้ว ใจชื้นได้แล้วนะอุ่นใจได้แล้วนะคุณไม่ต้องกลัว Tower บอกแล้วเขามาบอกว่าจะเกิดเหตุปุบปับฉับพลันทันใจส่วนจะเป็นเรื่องใดให้ไพ่ขยายบอกนะครับให้ไพ่ขยายบอกอืม นี่ ราชาถ้วย King of Cups จากเด็กสู่อัศวินจากอัศวินสู่ราชา King of Cups มาแล้วใบนี้สื่อถึงอย่างแรกนะตัวคุณเองจะเติบใหญ่พัฒนาก้าวหน้า จากจุดที่เคยอยู่เนี่ยจากปัจจุบันเนี่ยคุณอยู่ในตำแหน่งระดับใดก็แล้วแต่คุณจะเติบโตยิ่งขึ้นมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นและคุณเป็นคนจิตใจดีผู้คนจะนิยมชมชอบคุณรักใคร่คุณเป็นส่วนใหญ่นะครับย้ำว่าเป็นส่วนใหญ่เพราะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้แต่เอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่รักคุณหรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณจะได้เจอผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีคนนี้นะที่จะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณเขาอาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนคุณในด้านการงานไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เจ้านายหรือใครก็แล้วแต่ที่เน้นไปที่ความเป็นผู้ใหญ่เพราะเป็นไพ่ราชาถ้วยแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือแม้แต่เด็กกว่าที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นเอาเป็นว่าใครที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่าคุณฐานะดีกว่าคุณและมีจิตใจดีงามเป็นคนใจดีมากจะเข้ามาสนับสนุนคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าตัวคุณเองจะเติบใหญ่ขึ้นด้วยตัวเองหรือมีคนมาสนับสนุนความเป็นราชาถ้วยนับว่าดีทั้งนั้นรับไปเลยนะครับ อ้ออีกความหมายหนึ่งคนที่เข้ามานี้ไม่ใช่แค่เข้ามาสนับสนุนอย่างเดียว ความเป็นราชาถ้วยของเขาโดดเด่นกับคนราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็เด่น และมีโอกาสที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ได้ด้วยถ้าคุณต้องการนะเออถ้าต่างคนต่างใจตรงกันมีโอกาสได้คู่ด้วยนะ แต่อย่าเพิ่งคาดหวังมากเดี๋ยวเรามาดูใบขยายใบอื่นต่อว่าจะมีดวงคู่ครองปรากฏหรือไม่นะวันนี้ แต่รู้สึกจะเป็นโชคลาภการเงินจะเด่นกว่าณเวลานี้นะครับขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อแนะนำเลยว่าอย่ากดข้ามเรามาลุ้นไปด้วยกันเออ ใบต่อไปจะเป็นอะไรใบต่อไปจะเป็นอะไร โอ้ The Hermit ความสุขสงบยินดีด้วย ที่ต้องบอกว่ายินดีด้วยเพราะความสุขสงบเป็นเรื่องหายากในสังคมปัจจุบันเราอาจจะมีความสุขความทุกข์ปะปนกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่หายากที่สุดดังกล่าวไปแล้วณปัจจุบันคือความสุขสงบมีความสุขด้วยความสงบด้วยหมายความว่าชีวิตอาจจะดูไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าความสุขสงบนี่แหละดีเพราะมันไม่หวือหวานะครับเรียกว่าไปได้เรื่อยๆราบรื่นอยู่กับตัวเองไม่ต้องวุ่นวายกับใครไม่มีใครมาวุ่นวายอะไรแบบนี้เป็นชีวิตที่ดีไพ่ฤาษีนี่ The Hermit ดีมากเป็นตัวแทนของความสุขสงบคุณจะมีชีวิตที่สุขสงบมากขึ้นถ้าแต่ก่อนเคยมีคนมาวุ่นวายกับคุณมากมายจากนี้ไปคุณจะได้รับความสุขความสงบมากขึ้นแน่นอนหรือทำนายอีกอย่างว่าท่านที่ชอบปฏิบัติธรรมจะมีโอกาสปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ และการปฏิบัติธรรมของคุณจะส่งผลดีมากขึ้นอีกด้วยประมาณนี้เลยนะเรียกว่ามีเวลาส่วนตัวมากขึ้นเอออยากทำอะไรจะได้ทำมาลุ้นกันนะ ใบต่อไปคืออะไรดูให้จบคลิปนะครับอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเออไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆนะครับ นี่โอกาสดีๆพูดไม่ทันขาดคำอัศวินไม้เท้าโอกาสดีๆทางการงานมาแล้วไม่ว่าคุณจะทำงานใดๆอยู่นะทำกิจการใดอยู่งานอิสระงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาไม่ว่าเข้ามาโดยตรงจากการที่ผู้ใหญ่มอบหมายผู้ใหญ่เมตตาหรือโอกาสดีๆที่มาจากเพื่อนร่วมงานแนะนำมาให้หรือคุณไปพบเจอข่าวสารใดๆจากช่องทางใดก็แล้วแต่ล้วนดีทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้อย่างแรกเลยคือดีอยู่แล้วนะอย่างแรกเลยคืองานที่คุณทำนี้ดีอยู่แล้วหากคิดขยับขยายตอนนี้สามารถทำได้แต่ไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานนะไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานการขยับขยายหมายถึงอาจสามารถขยับขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นหรือเอาเวลาว่างที่เหลืออยู่ไปทำงานที่สองที่สามทำงานเสริมในเวลาว่างแบบนี้สามารถทำได้ดวงการงานโดดเด่นมาแล้วรับไว้นะครับ ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้สิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างดีงามกำลังมาแล้วขอให้เชื่อมั่นนี่ เป็นไงเล่าบอกแล้วว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเชียวนะเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อแล้วตอนนี้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับออกมาแล้วครับ The Sun มาแล้วครับ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับออกมาแล้วใบนี้ออกมาหายห่วง คุณอยากได้อะไรจะสมหวังตามวาสนาตามเรียกว่าผลแห่งการกระทำถ้าทำดีมาโดยตลอดได้ดีแน่นอน แต่ถ้าใครเคยทำผิดพลาดมานี่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่า คุณสามารถมีจังหวะแก้ไขแก้ตัว เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างงดงามนะครับ คนที่เคยมีปัญหาอยู่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ส่วนคนที่ชีวิตค่อนข้างดีอยู่แล้ว คุณจะดียิ่งขึ้น ส่วนคนที่สุขสบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นไปอีก The Sun ออกมาไม่ต้องสงสัย บอกแล้วว่าพลังงานดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ รับโชคดีไปด้วยกันนะครับ ผมรับด้วยคน เออ The Sun มาแล้วไม่ธรรมดา บอกแล้ว การเปิดไพ่สดแบบนี้ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเชียวนะ เออ จะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆนะครับ ไปกันต่อนะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน แหมพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ บอกแล้วว่าคุณไม่ต้องกังวลไพ่อุปสรรคบางอย่าง เพราะว่าสิ่งดีๆจะตามมานะ คนเราเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่เหนื่อยแล้วดีเอาไหมล่ะ เออ เหนื่อยแล้วรวยอ่ะนะ ประมาณนี้มาลุ้นกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห บอกแล้วพลังงานเข้มข้นเรื่อยๆ The Star ออกมาแล้วใบนี้ The Star เป็นไพ่แห่งการฟื้นฟูนะ เยียวยา ปรับปรุงแก้ไขสร้างสรรค์สิ่งใดมีปัญหาอยู่จะได้รับการเยียวยาแก้ไขฟื้นฟู สิ่งใดดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้น และยังหมายถึงชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศได้ด้วย แล้วคุณครับอย่าลืมนะเมื่อกี้ The Sun ออกมาแล้ว The Sun คู่ The Star ไม่ได้ออกบ่อยๆ ไม่ได้ออกง่ายๆ วันนี้เป็นจังหวะที่พลังงานคุณและผมดีมากเราโชคดีร่วมกันรับไว้นะครับ The Star คู่ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ ไม่ได้ออกง่ายๆ รับไว้เลยนะ The Star คู่ The Sun โอ้โห ไม่ธรรมดา ความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองมากองตรงหน้าแล้วที่เหลืออยู่ที่ว่าคุณจะรับไว้ได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่วาสนาแต่ละท่านและความตั้งใจดี จิตใจดีจะนำมาซึ่งผลดีแน่นอนขอให้เชื่อมั่นนะครับนะ คิดดีทำดีพูดดีนะ ถ้าเคยมีอะไรทำผิดพลาดไว้แก้ไขซะนะ คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอขอเป็นกำลังใจให้มาดูกันต่อนะครับ โอ้ พลังงานเข้มข้นและดีงามขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่ากดข้ามนะ เออ ดูให้จบนะ ไพ่ที่ดีสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ เปิดกันเห็นเห็น โอ้โห สี่เหรียญ Four of Pentacles ดีงาม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บหอมรอมริบ หรือแม้แต่ลงทุนเล็กๆน้อยๆทำตามฝันอะไรก็แล้วแต่ มีทุนเท่าไหร่ลงแค่นั้น อย่าทำเกินกำลัง แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญระยะยาว คนที่คิดเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อไปทำอะไรบางอย่างตามฝันคุณสามารถทำได้เลยนะครับ ใบนี้เก็บเงินอยู่ หรือจะสร้างธุรกิจเล็กๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันประมาณนี้ มี The Star มี The Sun แล้วคุณไม่ต้องกลัว คุณจะมีทุนมากมีทุนน้อยหรือว่าจะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ย้ำว่าทำตามกำลังอย่าเกินกำลังเป็นใช้ได้มา ไปดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นเรื่อยๆ ดีงามนะครับ ดีงามขึ้นเรื่อยๆ ลุ้นกันลุ้นกัน เออ ใบต่อไปจะเป็นอะไร โหอัศวินดาบ โอ้โห Knight of Swords วันนี้สามอัศวินเลยนะ อัศวินไม้เท้า อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ ทุกอย่างกำลังอยู่ในเส้นทางของการก้าวหน้า คุณกำลังมาถูกทาง อะไรก็แล้วแต่ที่อึดอัดขัดใจอย่าไปใส่ใจมากโฟกัสที่เป้าหมายแล้วคุณจะสำเร็จนะครับ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ ใบนี้เตือนนิดเดียว ระวังความใจร้อนเกินกว่าเหตุ เออ นะ อะไรที่รอเป็นเย็นได้มันจะดี เราไม่ได้หมายความว่าให้คุณชะล่าใจใจเย็นเกินกว่าเหตุ อันนั้นก็ไม่ดี ช้าไปก็ไม่ดีเร็วไปก็ไม่ดี ประมาณนี้ย้ำว่าขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในเป้าหมาย ไม่ต้องกลัวอุปสรรคระหว่างทางยึดเป้าหมายเป็นหลักสำเร็จ เอาเชื่อมั่นใน The Star The Sun เถอะนะ อีกสักหนึ่งใบสำหรับสำรับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรับสองกันต่อแล้วนะ โอ้โห หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่กำลังมา โชคใหญ่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดจากการเสี่ยงโชคเสมอไป อะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนลงแรงสร้างทำไว้ด้วยความตั้งใจจริงมุ่งมั่นจริงๆนะทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำด้วยความถูกต้องคุณจะได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานลงทุนลงแรงทำธุรกิจอะไรไว้หรือแม้แต่ความคาดหวังใดๆและแน่นอนการเสี่ยงโชคก็รวมอยู่ด้วยนะครับเงินขนาดใหญ่จากฟากฟ้าตามหน้าไพ่ไพ่ทาโร่สากลสื่อสารตรงไปตรงมาตามรูปภาพเงินขนาดใหญ่กำลังยื่นมาจากมือจากฟากฟ้าคุณได้โชคใหญ่แน่นอนโอเคไปต่อสำรับสองกันเลยเดี๋ยว ไอ้ไพ่สำรับสองขยายความนะทำการ double check พลังงานขยายความกันว่าไพ่สำรับสองมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่วันนี้พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอุ่นใจแล้วที่มี The Sun และ The Star ออกมาคู่กันและหนึ่งเหรียญด้วยไม่ธรรมดาชื่อเสียงเงินทองความสมหวังโชคลาภก้อนใหญ่กำลังมาขอไพ่สำรับสองขยายความหน่อยนะครับนะว่าจะมีอะไรดีๆออกมาเพิ่มอีกหรือไม่ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้แปดเหรียญสุดยอดไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งเลยนะครับ Eight of Pentacles ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าถ้าคุณริเริ่มทำการใดอยู่ไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวการค้าขายหรือแม้แต่คนทำงานประจำก็แล้วแต่ทุกอาชีพมีความก้าวหน้าในเส้นทางของคุณคุณกำลังก้าวหน้าในเส้นทางของคุณขอให้ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนแล้วก็เรียกว่าดำรงตนอยู่ในความถูกต้องคุณจะมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนเจ้าของธุรกิจเตรียมเฮนะใบนี้แปดเหรียญแปลว่าธุรกิจของคุณกำลังเติบโตไปอีกขั้นส่วนคนทำงานประจำไม่ต้องน้อยใจใบนี้ก็บ่งบอกว่าคุณเป็นที่รักของผู้บริหารเป็นที่รักของเจ้านายความขยันขันแข็งความซื่อสัตย์ของคุณอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กำลังเล็งเห็นคุณค่าของคุณและหาทางปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณตามวาระตามความเหมาะสมคุณกำลังเติบโตนะครับคุณกำลังเติบโตในสายงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่รับไว้เลยนะ โอเคไปกันต่อ บอกแล้วนะ อ่าพลังงานจะดีขึ้นเรื่อยๆไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา ดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเชียวเดี๋ยวจะพลาดสิ่งดีๆ เมื่อกี้ The Sun The Star หนึ่งเหรียญความโชคดีสุดๆออกไปแล้ว ไพ่ขยายจะบอกอะไรอีกขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห double check พลังงานทบทวีคูณสองเท่ามาแล้ว The Star ใบที่สองคุณครับ The Star สองใบวันนี้เวลานี้นาทีนี้วินาทีนี้คุณได้ The Star สองใบทั้งคุณและผมรับความโชคดีร่วมกันเลยนะครับชื่อเสียงเงินทองมาแล้วมากองตรงหน้าแล้วรับเอาตามความสามารถรับเอาตามวาสนายิ่งทำดียิ่งได้ดีประมาณนี้ดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งรอดวงเฉยๆนะครับผมย้ำเสมอนะเราดูดวงเราไม่งมงายเราต้องเอาไปประยุกต์ใช้ไปปฏิบัติจริงดวงดีแล้วแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกทำอะไรก็อุปสรรคน้อยแบบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง The Star มาสองใบพลังงานดีสองเท่าทวีคูณขนาดนี้แล้วชื่อเสียงเงินทองรออยู่แล้วที่เหลืออยู่ที่ความขยันขันแข็งและความตั้งใจจริงของคุณแล้วนะครับรับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อ สุดยอด พลังงานดีแบบนี้ เราก็มีความสุขไปด้วยกันนะรับโชคดีไปด้วยกัน โอเคมาต่อกันลุ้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 น ไพ่ใบต่อไปจะบอกอะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหราชาเหรียญสบายใจได้แล้ววันนี้พลังงานวันนี้ดีสุดยอด perfect สมบูรณ์แบบเลยแหละ King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีตามการเสี่ยงทายแบบนี้ตามความเชื่อตามที่หน้าไพ่บอกตามตำราสากลว่าไว้จากประสบการณ์ดูดวงของผมด้วยถ้าใบนี้ออกมานะรวยเฮงปังแน่นอนมากน้อยแล้วแต่วาสนาดังกล่าวและการลงมือทำไม่ใช่ว่าหยิบได้ไพ่ใบนี้แล้วจะรวยเลยอยู่เฉยๆรวยเลยไม่มีทางต้องไปขยันขันแข็งทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตย้ำนะครับดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกนะหยิบจับอะไรก็จะง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาถูกทางขยันขันแข็ง ทำงานด้วยความสามารถเต็มที่ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุดคุณมีโอกาสร่ำรวยได้นะวันนี้ไม่ธรรมดาโอ้โห นี่นี่นี่เห็นเห็นเลยนะ The The Sun แล้วก็ The Star สองใบนะครับ แล้วก็ราชาเหรียญ นี่ราชาเหรียญอะไรอีกเมื่อกี้ หนึ่งเหรียญ ดีๆทั้งนั้นวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยรับไว้เลยนะครับนะไปต่อกันอีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบก็น่าจะสรุปได้แล้วล่ะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้วันนี้เด่นมากเรื่องโชคลาภการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นเท่าไหร่แต่ไม่ต้องกังวลถ้าเงินดีงานดีเดี๋ยวความรักดีๆตามมาเองนะเอาปากท้องเอาการเงินการงานก่อน โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles สังคมคุณจะกว้างออกไปอีกนะไม่ว่าคุณจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวหรือชอบพบปะสังสรรค์ผู้คนคุณจะมีลักษณะนิสัยอย่างไรก็แล้วแต่สังคมคุณจะกว้างออกไปอีกโดยอัตโนมัติเรียกว่าอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาหรือเพื่อนของเพื่อนมีการแนะนำกันปากต่อปากต่อไปอะไรแบบนี้สังคมคุณจะกว้างขึ้น คุณจะได้ connection ที่มากขึ้นและดีขึ้นด้วยนะประมาณนี้ไปกันต่ออีกสักใบสิ ลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นกัน ใบต่อไปจะบอกอะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห Judgment ถูกต้องเรามากันถูกทาง ใบนี้ confirm ว่าคำทำนายทั้งหมดของวันนี้ไพ่ทุกใบของวันนี้จะเป็นจริงราวปาฏิหาริย์เทพประทานพรคำพิพากษาจากฟากฟ้านะครับสวงสวรรค์บ่งบอกมาแล้วกับไพ่ Judgment ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ทำอะไรได้อย่างนั้นใบนี้โชคดีกำลังมาแล้ว แต่ก็ต้องติงไว้นิดนึงนะ เราไม่อวยกันเราทำนายตามตรงนะครับ Judgment ยังบ่งบอกด้วยว่าทำอะไรได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณเคยทำผิดพลาดประการใดมาก่อน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่ให้ไปแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นก่อนนะครับ ก็ต้องรับผลของการกระทำนะ ไม่เป็นไรนะ คนเราสามารถผิดพลาดกันได้ ถ้ารู้ตัวว่าผิดพลาดก็ไปแก้ไขซะแล้วเริ่มใหม่แค่นี้ แต่ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดได้รับผลดีอย่างแน่นอน ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าขั้นสุดยอดของวันนี้ไม่เกินจริงนะครับ รับไว้เลยนะ โอเค คลิปยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะมีใบส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้ เราที่จะมาบ่งบอกว่าก้าวถัดไปของคุณวันนี้พรุ่งนี้ของคุณควรจะเป็นอย่างไรไพ่มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมในใบสรุปส่งท้ายนี้นะครับ ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห แม่นยำรับไว้เลยสามถ้วยเรามาโชคดีไปด้วยกันสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีออกมาแล้ว ไม่ว่าคุณคิดอ่านทำการใดคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ให้ค่าความแม่นยำไว้ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้เล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าดวงแบบนี้มาคุณประสบความสำเร็จโชคดีแน่นอน สามถ้วยปิดท้าย วันนี้มี The Sun อย่าลืมขออนุญาตย้ำอีกรอบนะครับมี The Sun มีราชาเหรียญ มี The Star สองใบไม่ธรรมดาวันนี้ เป็นดวงที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งของการ random ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ น้อมรับความโชคดีนี้ร่วมกันรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ